สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ ต้ม ต้มครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ ปัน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 กับต้มนี่เขารักกันมากเลยนะคะ อะจกพุงจกพุง FC บอกอยากให้จกพุง อะจกพุงจกพุงจกพุงอะจกพุงต้ม จกพุงต้มจกพุงข้าวปั้นจกพุงข้าวเหนียว จกพุงน้ำข้าว <laughs> เออแม่รักหนูนะลูกแม่รักต้มแม่รักปั้น แม่รักเหนียวแม่รักน้ำข้าวนะลูกรักทุกคนเลยนะ ไหนสวัสดีครับกันหรือยังสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC มีแต่ความสุขนะครับ <laughs> จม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 ก็ขนนุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้ครัวนะคะครัวย้ายออกไปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้มันมืดถ่ายไม่ได้นะคะนี่ ย้ายครัวออกไปแล้วนะคะ ตู้เย็นแม่คงไม่เอาออกไปแล้วแหละเพราะว่า เนี่ยบางครั้งอ่ะแม่คิดเองคนเดียวอาจจะคิด ได้ไม่ทั่วถึงเนาะก็มีคอมเมนต์ FC มีไว้ให้แม่คิดนะคะก็คือบอกว่าตู้เย็นให้อยู่ตรงนี้ นะคะไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอก ข้างนอกอาจจะมีไอร้อนและทำให้อุณหภูมิของตู้เย็นมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ดีนะคะแม่ก็จะไม่เอาตู้เย็นออกไปข้างนอกนะคะก็เวลา จะหยิบอะไรก็ค่อยเดินเข้ามาหยิบนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าเป็นตู้แช่ก็จะไว้ข้างนอกอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวคุณย่าท่านก็คงจะซื้อตู้แช่มาให้นะคะท่านได้บอกแม่เกียงไว้ ท่านได้บอกแม่เกียงไว้นะคะว่าท่านกำลังดูตู้แช่ให้อยู่นะคะถ้าตู้แช่ก็คงจะไว้ข้างนอกนะคะตู้เย็นก็คงไว้ในบ้านอย่างนี้นะคะ กว้างเลยนะคะ กว้างเลยเราไปดูครัวใหม่กันดีกว่านะคะไปดูครัวใหม่กันดีกว่า ข้าวปั้นกินข้าวข้าวปั้นหายดีแล้วนะคะ ไปเราไปดูครัวใหม่กัน อันนี้แม่แกงถ่ายไว้ตอนที่พี่เคน เริ่มทำแบบเป็นรูปเป็นร่างนะคะตอนแรกๆไม่ได้ถ่ายไว้นะคะเอาตอนที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะจะประมาณนี้นะคะเริ่มแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น้องๆก็วิ่งเล่นกันในบ้านนั่นสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูครัวที่เสร็จแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่เคนก็กำลังทาสีอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เก็บรายละเอียดก่อนนะคะ ฝีมือพี่เคนทำคนเดียวล้วนๆเลยนะคะ เก่งมากๆ ปูกระเบื้องมาด้านนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในครัวกัน นี่สวยงามเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ปกติพี่เคนเขาไม่ปูกระเบื้องนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบปู เขาปูไม่ค่อย เขาปวดหลัง และอีกอย่างหนึ่ง <laughs> วันที่เขาปูให้แม่เกียงเนี่ย นิ้วเขาแตกเลยนะคะ เพราะว่าคล้ายๆว่าใช้มือเยอะไง แล้วก็ถ้าจะใช้ใส่ถุงมือเขาก็บอกไม่ถนัดนะคะ ปูนก็กัดนิ้วเขานะคะ นิ้วแตกเป็นแผลเยอะเลยนะคะ ครัวเราสวยงามเลยนะคะ ที่ต้องแยกออกมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเด็กๆบุกครัวหมดเลยนะคะ บุกครัวหมดเลย ฉี่ใส่ทุกสิ่งอย่าง ก็เลยต้องย้ายออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ก็จะโต๊ะนั่งทานข้าวตรงด้านหน้านี่แหละค่ะ แล้วก็นั่งมองชมวิวไปด้วยนะคะ มองใครผ่านไปผ่านมาเราก็จะได้มองเห็นด้วยนะคะ ด้านหน้า อันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่จะตรงกับประตูหลังบ้านเลยนะคะ ความสูงของตรงเนี้ยแม่จะทำเพิ่มนะคะ จะทำเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ย้ายของ ครัวใหม่ของเราก็จะมีรปภ.นะคะ เฝ้าหน้าครัวนะคะ เฝ้าอยู่หน้าครัวรปภ.รปภ. <laughs> พี่โป้ กับรปภ.ข้าวจี่มาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ครัวใหม่นะคะ เข้าไปดูข้างในกัน พี่โป้ไม่ไปไหนครับลูก นี่ค่ะ ครัวใหม่ที่เราจัดข้าวของเข้ามาอยู่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะมีโต๊ะกินข้าวหันหน้าไปทางข้างหน้านั้นนะคะ แล้วก็จะมีพัดลมสักตัวมาตั้งตรงนี้จะได้ไม่ร้อนนะคะ ฝีมือพี่เคนล้วนๆเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะพี่เคนทำ ก็จะมีตู้กับข้าว เดี๋ยวยังไม่ได้จัดนะคะ เดี๋ยวต้องจัดใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ย้ายออกมาก็ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลพอสมควรก็ เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่นะคะ นะคะ เตาแก๊สอยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวซิงค์ล้างจานจะอยู่ตรงข้างๆเตาแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับโต๊ะสีฟ้าๆออกนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาซิงค์ล้างจานมาก็เลยต้องตั้งไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังต้ม ตับ หมูกับเครื่องในหมูนะคะ ให้กับ ลูกๆหมานะคะ จ้า จ้าเข้ากล้อง จ้า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ครัวใหม่นะคะ ความสูงเนี่ยไม่ได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่เคนทำต่อนะคะ ให้ความสูง ทางนี้แม่แกงจะขึ้นสูงให้สุด เพราะว่าฝนสาดนะคะ จะขึ้นสูงให้สุด จะให้พี่เคนทำระแนง ไม้ระแนง ไม้เชล่านะคะ ไม้เชล่าตีแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ เพื่อกันฝนสาดนะคะ แต่ด้านล่างให้เป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็ขึ้นอีกนะคะ ขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ทางนี้ก็จะขึ้นเท่ากับ นี้เลยนะคะ ขึ้นเท่ากับเหล็กที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ขึ้นเท่านี้เลย นะคะ จะมีประตูออกสองด้าน ด้านนี้ กับด้าน จ๋าจ๋า กับด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เตาแก๊สจะอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหลังบ้าน แล้วก็อยู่ทางกับ ซิงค์ล้างจานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้ำปลา น้ำมันที่คุณย่าส่งมา ก็ ถ้าจะเปิดเซเว่นได้เลยนะคะเนี่ย <laughs> เยอะมากเลยนะคะ อันไหนที่ยังไม่ใช้ก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ครัวแบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ ครัวไทยๆ ครัวแบบบ้านนอกบ้านนอกของเรา แม่เกียงชอบครัวที่ปลอดโปร่งแบบนี้นะคะ ปันปัน ครับจมจมเข้าสุก มี FC บอกว่า สงสารเก้าอี้ตัวนี้ที่โดนกัดนะคะ แม่เก่งจะบอกให้เลยว่านี่คือฝีมือของแม่นกน้อยของเรานะคะ นกน้อยของเรานี่ดึงจนขาดหมดเลยนะคะแม่เกียงก็เอาไว้ อย่างนี้นะคะ เพราะว่า ให้ระลึกถึงนกน้อยเขาด้วยนะคะ เอาไว้อย่างนี้นอกจากว่าจะพังสุดจริงๆค่อยว่ากันอีกทีนะคะก็ตอนนี้ก็พอนี่ได้อยู่นะคะ นี่คือฝีมือนกน้อยของเรานะคะ ที่ ดึงโต๊ะนี้นะคะ จ้าเสียงเด็กๆเด็กๆเรียกแล้วไปดูสิจ้าไปบุญทำอะไรมาลูก ทำไมเปียกน้ำหืม ทำไมบุญเปียกน้ำลูก ไปโดนน้ำมาจากไหนลูก โอ้ย เดินตามแม่ คู่แฝดของเรา นี่แหละค่ะปั้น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 คนเดิมกลับมา ปั้นปั้นคนเดิมของแม่กลับมาเขาถ้าเขาสบายดีเขาจะเดินเคียงข้างคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะเคียงข้างเพื่อนๆเคียงข้างกับพี่ต้มนี่เป็นหลักเลยนะคะ น่ารักปันนะลูกรักปันนะครับคนเก่งของแม่ ไปดูซิน้องทำอะไร น้องเล่นรายการ น้องเล่นรายการแม่ยังไม่ได้กวาดพื้นเลยเอ๊ะเล่นกับแม่หนูเหรอ จ้า จ๋าจ๋าลูกจ๋า แม่ยังไม่ได้กวาดพื้นเลยลูก ยังไม่ดูดฝุ่นเลยจ้ามาทางนี้ค่ะลูกมามา เดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะ เดี๋ยวอาหารกระป๋องให้หม่ำๆนะคะอ้วนนะคะเขาอ้วนขึ้น กินอาหารกระป๋องกัน จ้า ไปดูสิ ดูแตงโมอยู่ไหนแตงโม จ้า จ้า จ้าลูกจ้าจ๋าแตงโมอยู่ไหนลูก แตงโมอยู่ข้างล่าง FC บอกคิดถึงแตงโมไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น อุ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นเขานึ่งเขานึ่ง อ่ะป่ะไม่ไปหาทางโน้นไม่ไปหาทางโน้นไปลูกป่ะ จ้าจ้าจ้าแตงอ่อนลูกแตงอ่อนแตงไทยจ้าลูกจ้าจ้าแตงโมอยู่ไหนลูกแตงโมอยู่ไหนน่าจะอยู่ในคอนโดแมวโอ้ไม่ใช่โอ้นี่ไงแตงโมอยู่นี่ FC คิดถึงหนูลูก ไม่ไปใกล้นะคะเดี๋ยวจะซูมเข้าใกล้ๆให้ แตงโม FC คิดถึงหนูลูก สบายดีนะคะน้องสบายดี FC คิดถึงหนู จ้าจ๋าลูก แตงไทยเขาขี้อ้อนขี้อ้อนมากๆจ้า แม่ดำนะคะ แม่ดำเขารู้เริ่มรู้แล้วนะคะว่านี่คือบ้านของเขาเองนะคะเนี่ยเขาเริ่มมานั่งมานอนในบ้านตรงนี้แล้วนะคะเริ่มขยับตัวออกกว้างขึ้นละ แต่ก่อนนี่เขาจะแอบแอบซ่อนๆนะคะตอนนี้เขาเริ่มแสดงตัวออกให้กว้างขึ้นละ ดีใจที่เขามีที่นอนมีที่แบบอยู่ปลอดภัยนะคะ แตงโมแตงโมเอ้ยจ้าจ้าลูกจ้าจ้า นี่เขาขี้อ้อนมากขี้อ้อนมากมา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 โอ้มามามาหาแม่หาแม่มาลูกมาแตงไทยมาเอ้ยแตงอ่อนมา แตงไทยเขาอ้วนนะคะอ้วนขึ้น ขนสวยหางสวย ขี้อ้อน รับเล็บรับเล็บโชว์รับเล็บโชว์ จ๋าจ๋าลูกจ๋า จ๋าโอ้ยเด็กน้อยก็มาตามแม่ เด็กน้อย <laughs> จ๋าจ๋าจ๋า เอาต้นหอมต้นหอมก็มาตามเด็กน้อยก็มาตาม แม่ จ๋าจ๋าลูกจ๋าไปไปไปเดี๋ยวกินข้าวกันเดี๋ยวกินข้าวกัน เดี๋ยวแม่เอามาให้ลูก แม่มาให้นะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บยังค่อยออกลูกเดี๋ยวค่อยออกนะคะเดี๋ยวค่อยออกนะคะ ตามแม่มาทำไม เด็กน้อย สามสี แม่ลูกเขาก็ตามกันมา ขวัญข้าว สมใจ สามสีชอบนอนโชว์ปะกวยลูกสาวอบต ข้าวนึ่ง จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้นะคะ เอ้าวางมวยกัน ลิมาลิน้อย <laughs> อลิน้อยของแม่อลิน้อยของแม่ ผักกาดสมศรี ต้นหอมผักชีโอ้ยเขานึ่งนี่ไหวจริงๆเลยมือ มากัน <laughs> เอาไปนอนอาบแดดไป ไปนอนอาบแดดไปเร็วสามสีนอนอาบแดดไปเนี่ยที่เดิมเนี่ยไปอาบแดดแล้ว สามสี มีน้องอยู่ตรงนั้นไงก็เลยไม่อยากเดินเข้าไป ขาโก่งสามสีเขาขาโก่งเขาแบบเหมือนแบบว่าผู้สูงอายุน่ะประมาณอย่างนั้นน่ะ ประมาณผู้สูงอายุเดินแล้วขาหลังโก่งนะคะเขาอายุเยอะแล้วนะ น่าจะเป็น10 ปีแล้วนะคะ เพราะอายุเท่ากับปังปอนเนาะปังปอนตอนมาอยู่กับแม่อายุประมาณสัก กี่ปีอะ หลายปีแล้วนะ 5-6 ปีนะคะตอนมาอยู่กับแม่ แล้วปังปอนก็จากไปนี่3 ปีแล้วนะคะ ทำสีอาบแดดไหม แหมต้นหอมอย่าทำผักชีไม่เอาต้นหอมอย่าเกเร ต้นหอม ตีจุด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 ต้นหอมตีจุดต้นหอมเกเรผักชี ขวัญข้าว แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ